เลือกตั้งครับ ใครไปใช้สิทธิ์มาแล้วอย่าลืมเซลฟี่หน้าซุ้มใช่ไหม หรือป้ายก็ได้ป้ายชื่ออะไรก็ได้เซลฟี่มาเป็นหลักฐานว่าคุณได้ไปใช้สิทธิ์แล้ว ก็คือสามารถเข้ามาแล้วก็รับส่วนลดไปได้เลยลดทันที 20,000 ครับ อันนี้ให้จริงๆนะสนับสนุนให้ทุกคนไปเลือกตั้งนะ ใครเลือกตั้งแล้วมาออกรถที่นี่ผมให้ส่วนลดเลย 20,000 นะครับ แค่โชว์หลักฐานว่าไปเลือกตั้งมาแล้วจริงๆก็อย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะครับ ส่วนผมนี่ยังไม่ได้ไปเลือกนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปช่วงบ่ายแล้วกัน เดี๋ยวบ่ายวันนี้ผมจะไปทำการเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้ฝนเหมือนใกล้จะตกเลยนะ ช่วงบ่ายๆก็ยังมีเขาเรียกนะ ยังมีให้เลือกอยู่เนาะได้ถึง5โมงเย็นนะครับ ใครยังไม่ได้ออกไปเลือกก็ไปใช้สิทธิ์นะครับ อย่าให้สิทธิ์ของคุณเสียไปนะครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ มาดูกัน วันนี้ก็จะเป็นการเดินไปคุยไปแล้วกัน รับรองวิสารออโต้คาร์ของเรา ก็ช่วงนี้รถเยอะนะ ผมมีทั้งอีโคคาร์นะครับ D segment ช่วงนี้ยาริสแอทีฟเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยตัวใหม่ด้วยนะครับ เข้ามาเยอะมากแคมรี่เข้ามาเยอะ Mercedes-Benz ก็เข้ามาเยอะเช่นกันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็รับส่วนลด 20,000 นะครับ แล้วก็ซื้อรถกับผมเนี่ย ถ้า Mercedes-Benz เนี่ยผมรับประกันให้สูงสุด 2 ปีนะครับ ถ้ารถญี่ปุ่นผมรับประกันให้สูงสุด 4 ปีนะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมรถได้เลยนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นลด 20,000 เนี่ยผมให้ถึงวันที่ 9 แล้วกันนะครับ ถึงวันที่ 9 ก็คือถ้าจองก่อนเนี่ยผมให้สิทธิ์วันที่ 8 กับวันที่ 9 ไปเลือกตั้งเสร็จ วันนี้ไม่สะดวกมาไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกมาจริงสามารถจองออนไลน์ได้ ถ้าจองแล้วก็รับส่วนลดตามเงื่อนไขนะครับ ภายในวันที่กำหนดนะครับ โอเค โอ้ยพูดถึงเลือกตั้งแล้วคุยเรื่องนี้ดีไหมไอ เขาบอกอะไรนะ ห้ามใส่เสื้อบอลไปเลือกตั้ง มีใคร ได้ยินเรื่องนี้ไหมบ้างครับ ห้ามใส่เสื้อฟุตบอลไปเลือกตั้งนะครับ วันนี้ผมก็ ไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าจริงๆ อยากจะใส่มากนะครับ ต้องบอกว่าทีมที่รักเนี่ย ชนะเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะถล่มแมนซี นะครับ ถล่มแมนซี ล่าสุดเมื่อคืนถล่มสเปอร์นะครับ ล่าสุดถล่มสเปอร์ อาร์เซนอลก็โดนไปแล้วเนาะ โอ้ แมนยูนี่ครับ สาวกแมนยูได้เฉิดฉาย แต่ว่าเขาห้ามใส่เสื้อบอลไปเลือกตั้งครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเบอร์เป็นการชี้นำนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันมีเบอร์ แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็งดใส่เสื้อบอลสักวันหนึ่งกันจริงๆอยากจะใส่นะชนะ4รอบแล้ว ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ ก็สนับสนุนให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ โอเคครับมาดูแล้วกันอย่างอันนี้ก็ผมจะมี คันนี้จะเป็น Mercedes-Benz นะครับ S300 นะครับ BlueTEC Hybrid นะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็น Mercedes-Benz E 300นะครับ BlueTEC Hybrid นะครับ โอ้นะครับถัดมาดูกันต่อเนาะผมต้องบอกว่า S300 เนี่ยขายดีเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็ราคาลงมาเยอะแล้วก็ BlueTEC เหมือนจะน่ากลัวนะแต่ก่อนเขาปลูกฝังกันมากเลย BlueTEC น่ากลัวเอาไปโพสทุกวันนี้เขายังบ่นว่าน่ากลัวกันอยู่เลยนะครับ แต่ผมต้องบอกว่ามันมีเรื่องอะไรมั่งมีเรื่อง wet clutch กับแบตเตอรี่2เรื่องที่ใหญ่นั่นแหละครับ ซึ่งก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะเพราะอย่าลืมนะรถมันออกมาคันตั้ง6ล้านตอนนี้มันเหลือหลักแสนใช่ไหม ประหยัดมา5ล้านแล้วประหยัดมา5ล้านกว่าแล้วอ่ะ5ล้านที่หายไปอ่ะค่าซ่อมไอ้พวก wet clutch เอง wet clutch ก็ 80,000 ใช่แบตเตอรี่อีกนิดหน่อยผมว่าส่วนต่างที่หายไปเนี่ยมัน cover ทุกอย่างแล้วก็ ถ้าเรารักความหรูหราผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันไม่ชี้นำนะครับ ช่วงนี้ผมยังมีHonda Civic ตัว eHEV นะครับไมล์ 14,000 เข้ามาด้วยนะคุณผู้ชมถ้าใครติดตามอยู่นะครับไมล์ 14,000 เพิ่งเข้ามาเลยก็ดีใจด้วยที่ Honda เขามาใช้ระบบเป็น Full Hybrid เนาะคล้ายๆกับ Toyota แล้วนั่นเองนะครับ นะก็20กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับ Honda มีให้เห็นแล้วทุกวันนี้ ผมยังมี E 350e 2คันด้วยนะครับ ปี 17.18 กับปี 18 นะครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาชมได้นะ พาเดินเล่นแล้วกันวันนี้นะครับสนใจรถอะไรคอมเมนต์มาได้ครับคุณผู้ชมนี่ใบราคามีอยู่เดี๋ยวผมบอกให้ว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ Camry Hybrid ช่วงนี้ก็มีเยอะแล้วก็ใช้ดีแล้วกันเพราะว่าราคามันร่วงเยอะออกใหม่1.6 ล้านตอนนี้เหลือ800,000เนาะ มาดูกันอย่างคันนี้ Camry ปี 18 นะครับตัว 2.5 Hybrid นะครับออกใหม่ก็ 1,659,000 นะครับ ตอนนี้ผมมีนะ Camry Hybrid เลยนะโอ้โห 2.5 Hybrid 729,000 ครับ เข้ามาชมได้เลย รถมีให้เลือกเยอะครับพามาชมลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะวันนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมเซลฟี่นะไปเลือกตั้งแล้วเซลฟี่มาด้วย ชึกเซลฟี่มาเสร็จเอารูปหลักฐานมาดูนะครับก็รับส่วนลดได้เลย 20,000 นะครับฮุนไดก็มีรถไฟฟ้าก็มีนะครับคุณผู้ชม MG ZS นะครับ ZSEV นะครับ ZSEV ดูราคาให้ครับ อันนี้ตัว X ปี 2022 นะครับ 389,000 เท่านั้นนะครับ ช่วงนี้รถไฟฟ้าก็ ถ้าแนะนำนะซื้อรถไฟฟ้าไปอย่างเงี้ยก็เอาไป หลายๆท่านสนใจเรื่องเอาไปทำมาหากินเนาะก็น่าสนใจเพราะว่าประหยัดเรื่องเชื้อเพลิงได้เยอะเนาะเอาไปขับแอปพลิเคชันนะครับ Fortuner ก็มี Toyota Cross ก็มี Fortuner เนี่ยผมมีไมล์เริ่มต้นแค่ 6,000 นะอย่างคันนี้ปี 24.25 ครับคันนี้เลขไมล์ 6,000 นะครับตัว Leader S นะครับ ไมล์ 6,000 กิโลเท่านั้นนะครับจอดโชว์อยู่ตรงนี้นะครับใหม่มากๆใหม่มากๆเลยนะครับ Leader V ก็มีนะได้กล้องรอบคันด้วยครับ คันนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ตัว Leader S ไมล์ 6,000 อยู่ 1,59,000 Leader V นะครับ คันนี้ไมล์แสนถ้วนนะครับ 159,000 อุ้ย 149,000 ลดไปอีก10,000ถูกกว่าไมล์ 6,000 ไป10,000นะครับ แล้วก็คันอื่นๆผมก็มีให้เลือกเยอะอย่างคันนี้ 2.4V ปี 19 นะครับ 2.4V ขับ 2 ปี 19 889,000 นะครับ เลขไมล์ 110,000 กิโลนะสำหรับ Fortuner ไมล์ 110,000 ถือว่าวิ่งมาไม่เยอะนะครับ ผมว่าเครื่องมันทนอ่ะมันใช้งานได้ยาวๆนะ แล้วก็แนะนำมาซื้อตัว 2.4 แล้วไปเปลี่ยนหัวฉีดใส่ 2.8 นะครับ แรงประหยัดด้วยนะครับคุณผู้ชม มาดูกันต่อผมก็มีรถให้เลือกเยอะนะครับช่วงนี้ นี่ซีวิกหล่อๆเลย รถกระบะก็มีนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยเริ่มจะโล่งแล้วนะอีโก้คาร์ขายดีมากครับ อีโก้คาร์ขายดีมากๆเลยนะครับ มาเดินดูกัน อันนี้รถเซลล์นะครับ อันนี้รถเซลล์นะครับ ตามมาดูกันต่อครับ นี่ อัลเมร่าก็มีครับ นะครับ อัลเมร่ามีให้เลือกนะ ทั้งสองโฉมเลยครับ ซีวิกช่วงนี้มีให้เลือกเยอะนะครับ ซีวิกมีให้เลือกเยอะเลยมาด้า2คันนี้เท่าไหร่อ่ะ เหมือนจะ200,000กว่าบาทเองนะ มาด้า2คันนี้นะตัว 1.3 สปอร์ตปี 17 นะครับ 269,000 เองนะครับ ได้แฮชแบ็กด้วยนะครับ ได้แฮชแบ็กด้วย มีคนดูบ้างไหมครับพี่หมู 10 คนเหรอ โอ้มีน้อยแต่ก็มีนะ วันนี้ทุกคนน่าจะให้ความสนใจกับเรื่องข่าวการเลือกตั้งนะ ผมก็ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไปเลือกตั้งนะ รับสิทธิ์ส่วนลด 20,000 บาทได้เลยนะครับ แต่ต้องมีรูปมายืนยันนะว่าคุณไปใช้สิทธิ์จริงนะ ก็คือเซลฟี่ข้างหน้าก็พอไม่ต้องถ่ายในหีบนะพี่ๆ ไม่เอารูปในหีบนะไม่ได้ ห้ามถ่ายรูปในหีบ ถ่ายข้างหน้าเซลฟี่ว่ามาที่จุดเลือกตั้งแล้วแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รับส่วนลดไปเลย 20,000 ง่ายๆ แค่นั้นเองนะครับ ยาริสพามาดูยาริสช่วงนี้ยาริสเยอะนะครับยาริสเนี่ยคันนู้นก็มี5ประตู ตรงนี้ก็มีทั้งซีดานแล้วก็5ประตูหล่อไหมคันนี้มาดูกัน หล่อไหมให้ดูคันนี้ หล่อไหม ยาริสผมดูให้แป๊บนึงนะครับ คันนี้ปี 2023 เลขไมล์ 30,000 ครับคุณผู้ชม ตัว 1.2 สปอร์ตปี 2023 เลขไมล์แค่ 30,000 เองนะครับ คันนี้ผ่อน 8,000 นะคุณผู้ชมผ่อน 8,000 ปี 23 โอ้โห มาดูเข้ามาดูตรงนี้ดิ scuff plate พลาสติกยังอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหได้หน้าจอด้วยครับ ได้หน้าจอมาด้วยนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยก็ได้มา multi นะคุณผู้ชม เลขไมล์แค่ 30,000 โอ้โหสุดยอดเลย ยังมีรถให้เลือกอีกเยอะเลยนะ มาชมกันอัลติสไฮบริดก็เข้ามานะครับ อันนี้ตัว Mid นะ ถ้าจำไม่ผิด อัลติสไฮบริด คันนี้ตัวมิดนะครับปี 20 นะครับ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 8,000 กว่าบาท แล้วกันหลังการขายให้ 4 ปีนะครับสูงสุด 4 ปี 40,000 โลซ่อมศูนย์นะ แล้วก็ โตโยต้ารับประกันแบตเตอรี่ให้ตั้ง 10 ปีนะครับมาดูโซนกระบะบ้างไหมไปดูโซนกระบะบ้างผมไม่ค่อยพามาดูโซนรถกระบะเลยเนาะ วันนี้ขออนุญาตพาไปชมเฮ้ยฝนจะตกจริงๆนะครับนะ แล้ววันนี้มันเป็นวันเลือกตั้งนะแล้วมาฝนตกอะไรเอาวันเลือกตั้งเนาะ โอ้ ตกจริงแน่นอนเขาบอกพายุเข้ากระทันหัน พายุจริงใช่ไหมจริงเนาะ ไม่ได้มีการทำให้เกิดฝนตกเนาะ โอเค กระบะมีให้เลือกเยอะครับก็จะเน้นไปที่โตโยต้าแล้วกันแบรนด์หลักนะครับเน้นไปที่แบรนด์หลักเพราะว่า หนึ่งเลยทน สองเอาไปทำกินก็ได้อย่างคันนี้ เจ้าของเดิมเขาติดคอกมาใครที่คิดว่าจะเอาซื้อแล้วไปติดคอกอะผมคิดว่าซื้อที่เป็นคอกไปเลยก็จะประหยัดเงินนะคุณผู้ชม ประหยัดไปก็น่าจะหลักหมื่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เข้ามาดูวิธีการดูรถกระบะ นะ พามาดู เนี่ยรถกระบะผมว่ามีเยอะเลยนะคุณผู้ชม เยอะเลย วิธีดูรถกระบะดูง่ายๆหนึ่งเลยก็เวลาดูที่ liner ดู liner ดูทำไมใช่ไหม ดูว่า liner เนี่ยไม่มีรอยบรรทุกหนักก่อนหนึ่งสองดูยี่ห้อ แม็ก liner ศูนย์เปล่านี่เห็นไหม อันนี้คือ liner เดิมเนาะ E ซูซูใช่ไหมครับ ดูเนี่ยพวกเนี้ย ข้างๆเนี่ยมีเจาะหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็จะได้รู้ว่าเอ้ยอ๋อเดิมศูนย์ liner เดิมรถใช้งานแบบทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีหลายคันครับนิสสันผมก็มี ก็แนะนำใครอยากได้ข้างในแบบดูหรูหราผมว่านาวาร่าเนี่ยน่าสนใจนะและราคาดีด้วย ยังเลข 200,000 นำหน้าอยู่เลยนะคุณผู้ชม ส่วน TFR นี่ไม่ได้ขายนะครับรถพนักงานนะครับ คันนี้ก็ ต้องบอกว่าเคยเป็นรถที่เอามาขายนะครับแต่พนักงานขอซื้อไปนะเพราะว่าเครื่องเสียงเต็มลำเลย นะ คันนี้เครื่องเสียงเต็มลำเลยพนักงานเลยซื้อใช้เองเลยนะครับ เนาะ เนี่ยแต่งเครื่องเสียงมาเนี่ยข้างหลังโอ้โหเป็นเครื่องเสียงหมดเลยส่องไปเห็นปะ คือคันนี้พอเข้ามามันเป็นเครื่องเสียงทั้งลำเลยครับ นะครับพนักงานเลยซื้อไปใช้เองนะ คุ้ม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ย้ำอีกทีนะครับก็ซื้อรถที่ผมนะ ถ้ารถญี่ปุ่นเนี่ยก็รับประกันสูงสุด4ปีนะครับ 40,000 โลถ้ารถยุโรปก็2ปีนะครับ ถ้าออกรถที่ผมเนี่ยแล้วบังเอิญไปเลือกตั้งมาถ่ายรูปเซลฟี่ไว้เป็นหลักฐานนะ ผมลดให้เลยนะครับ 20,000 ทันทีเลยนะสนับสนุนให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้ฝนตกแล้วจริงๆครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไลฟ์ไปก่อนแล้วกันฝนตกแดดออกแบบนี้เดี๋ยวป่วยเอานะครับรักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ